สวัสดีครับ ผมตั้งกวงจือสองฮวงจุ้ยดวงจีนครับ วันนี้ก็พูดถึงวิชาฮวงจุ้ยพื้นฐาน นะ เกี่ยวกับเกี่ยวกับเรื่องเฮง อ่า เฮงก็คือจริงๆนะก็คือราศีล่างเนี่ยห่างกันเก้าสิบองศา ห่างกันเก้าสิบองศาก็คือปัวชง อ่า หนึ่งร้อยแปดสิบองศาเรียกว่าเรียกว่าเรียกว่าชงจริงๆนะเนี่ยไม่ว่า ชงหรือเฮง ก็แสดงความ ความขัดแย้งอ่า ความสัมพันธ์ที่ไม่ดีอ่า อันนี้เฮงมันจะมีแบบนี้ สือเบ้าเฮงอีกคู่หนึ่งนะเอียงสีชิงเอียงสีก็ได้สีชิงก็ได้แต่สีกับชิงจะเป็นทั้งหะทั้งเฮงนะ คิ้วบีสุกซาเฮงฮะ คิ้วบีก็เป็นทั้งชงทั้งเฮงบีบีกับสุก อ่าเป็นเก้าสิบองศานี่คิ้วกับบีก็เป็นชงแล้ว ร้อยแปดสิบองศาอ่า เอ่อนั่นแหละปกตินะเราต้องดู ดูตำแหน่ง อ่าปีกับเดือนฮะปีกับเดือนก็คือเอ่อเอ่อ ครบตำแหน่งที่เกี่ยวกับพ่อแม่พี่น้อง อ่าหรือเรายังไม่แต่งที่อยู่กับกองสีอยู่กับพ่อแม่อ่า ถ้ามีมีเฮงนะ แบบนี้แสดงว่าเรากับพ่อแม่พี่น้องนะ เอ่อ เอ่อชอบ ทะเลาะวิวาทมันความเห็นไม่ตรงกัน แบบนี้นะไม่ควรจะร่วมธุรกิจกับพ่อแม่พี่น้อง อ่า อ่าถ้า ตำแหน่งอวงกับเวลานะมันมันเกี่ยวกับแต่งงานแต่งงานแล้วอยู่กับลูกเมีย ถ้ามีเฮงนะ ก็คือความสัมพันธ์ของ เอ่อ เรากับลูกเมียไม่ค่อยดีหรือบางทีเอ่อลูกกับเมียชอบเถียงกันบางทีเรากับลูกเมียเถียงกันเนี่ยความสัมพันธ์ที่ไม่ดี อ่าแต่ไม่ใช่ว่าเออลมแบบนี้เขาก็เป็นรองที่ไม่ดี อันนี้มันจะเป็นปรากฏการณ์ที่ว่าในปกตินะก็จะ บอกบางอย่างครับอ่า เฮง